สวัสดีในเช้าวันจันทร์ที่สดใสค่ะเด็กๆ มาพบกับครูก้อยค่ะ
และครูกุ๊กไก่อีกเช่นเคยนะคะ
ในสัปดาห์นี้ครูก้อยและครูไก่จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยรัชกาลที่ 9 ค่ะ และในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ
โดยครูกุ๊กไก่และครูก้อยจะพาเด็กๆไปรับชมการ์ตูนชุดเล่าเรื่องรัตนโกสินทร์ตอนแผ่นดินรัชกาลที่ 9 จากสกายบุ๊คค่ะ เด็กๆพร้อมรับชมกับครูกุ๊กไก่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
เล่าเรื่องรัตนโกสินทร์ ตอนแผ่นดินรัชกาลที่ 9
เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลสวรรคต พระบรมวงศานุวงศ์และคณะรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระอนุชาธิราช ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2470 ขณะนั้นทรงมีพระชนมพรรษา 18 พรรษา จึงทรงแต่งตั้งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรและพระยามานวราชเสวีเป็นคณะผู้สำเร็จราชการ เมื่อทรงจัดการเรื่องพระบรมศพสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชแล้วได้เสด็จกลับไปทรงศึกษาต่อยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์พร้อมสมเด็จพระบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ 3 ปีต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลเสด็จนิวัตประเทศไทยในวันที่ 24 มีนาคม 2493 พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระคู่มั่นเพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรเมนทรมหาอนันทมหิดล ในวันที่ 28 เมษายน 2493 ทรงประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ณ วังสระปทุม แล้วสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ วันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณี เฉลิมพระปรมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการตั้งพระราชสัตยาธิฐาน ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม แล้วสถาปนาสมเด็จพระราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี หลังจากเสร็จการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จไปทรงรักษาสุขภาพ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตามที่คณะแพทย์ถวายคำแนะนำ โปรดให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทรเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต่อมาวันที่ชนชาวไทยรอคอยก็มาถึง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมพระราชธิดา พระชนษา7 เดือน เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นการถาวร ในวันที่ 2 ธันวาคม 2494 แล้วเสด็จประทับณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในถิ่นทุรกันดาร เมื่อประชาชนทราบข่าวก็มาเฝ้ารับเสด็จกันเนืองแน่น ทรงมีพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณอย่างมาก เมื่อเสด็จไปที่ใดก็จะโปรดให้ราษฎรเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด ทรงโน้มพระวรกายลงมามีพระราชปฏิสันถานโดยไม่ถือพระองค์ ยิ่งทรงทราบปัญหาของประสบกนิกร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรแล้ว โปรดให้หน่วยงานต่างๆ ศึกษาค้นคว้า ทดลอง และวิจัย จนเกิดเป็นโครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา ก่อนที่จะนำผลไปเผยแพร่ ให้ราษฎรในแต่ละพื้นที่ปฏิบัติอย่างเหมาะสมกับพื้นที่นั้น เพื่อแก้ปัญหาอย่างถูกต้องและถาวร ต่อมาทรงมีพระราชศรัทธาที่จะทรงผนวดเป็นเวลา 15 วัน จึงโปรดให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ วันที่ 22 ตุลาคม 2499 ทรงผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงได้รับพระฉายาว่าภูมิพโล ประทับจำพรรษาณพระตำหนักปัญญา วัดบวรนิเวศวิหาร ทรงลาสิกขาในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2499 ต่อมาได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม 4 พระองค์ คือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี พุทธศักราช 2502 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างประเทศ เสด็จเยือนประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศต่างๆในยุโรป ตลอดจนอเมริกา และออสเตรเลีย พระราชจริยวัตรที่งามสง่าของพระองค์ และพระสิริโฉมของสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก หนังสือพิมพ์ต่างลงเป็นข่าวใหญ่ในหน้าแรกทุกวัน พระราชกรณียกิจครั้งนี้นำประโยชน์มาสู่ประเทศชาติ และประชาชนชาวไทยอย่างมหาศาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง และทรงอุปถัมภ์บำรุงทุกศาสนาในประเทศไทย ทรงฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณี และพระราชพิธีสำคัญสำคัญ เช่น พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน โดยขบวนพยุหยาตราชลมารคและสถลมารค เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่ทรงยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและการบริหารประเทศ แต่ก็ทรงช่วยแก้วิกฤตทางการเมืองหลายครั้ง นอกจากนั้นยังทรงแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอื่นๆ โดยทรงช่วยราษฎรให้กินดีอยู่ดี สุขภาพดี และสามัคคีกัน ทรงส่งเสริมการพัฒนาดิน น้ำ และพัฒนาอาชีพ โดยมิทรงย่อท้อต่ออุปสรรค ทรงฝ่าทั้งอันตรายและความยากลำบากทุกประการ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อไปให้ถึงทุกพื้นที่ แม้ว่าจะไม่มีถนน ต้องเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท ฝ่าน้ำ ฝ่าโคลน หรือฝ่าฝนไป ก็ทรงมีรับสั่งว่า ฉันไปได้ โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ เกิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหาของพระสกนิกร ทรงทุ่มเทพระวรกาย และพระสติปัญญา ตลอด 70 ปีที่ทรงครองราชย์ จึงมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภูมิภาค แต่การทำให้เห็นเท่านั้นยังไม่พอ จึงพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจและวิถีชีวิตแบบพอเพียง ให้ราษฎรทุกคนน้อมนำไปปฏิบัติเองด้วย เพื่อให้เกิดผลดีอย่างยั่งยืน พระราชดำริทั้งปวงมิได้มีคุณค่าแก่คนไทยเท่านั้น แต่ยังอำนวยคุณประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติทั่วโลกด้วย พุทธศักราช 2557 ทรงพระประชวรและเสด็จไปประทับรักษาพระอาการ ณ โรงพยาบาลศิริราช สวรรคตในวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2559 เวลา 15:52 น.ณ โรงพยาบาลศิริราช สิริพระชนมพรรษา 89 พรรษา ทรงครองราชสมบัติได้ 70 ปี ทั่วทั้งแผ่นดินมีแต่ความวิปโยคโศกเศร้าอาลัย ชาวไทยร่ำไห้จนน้ำตานองแผ่นดิน และพากันไปกราบสักการะพระบรมศพมิได้ขาดสาย ด้วยรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระราชจริยวัตรงดงาม ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรม พระอัจฉริยภาพหลายด้าน ทั้งศิลปะ ดนตรี กีฬา เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก ทรงเชี่ยวชาญหลายภาษา หนังสือพระราชนิพนธ์ พระราชนิพนธ์แปล พระบรมราโชวาท พระราชดำรัส ล้วนมีคุณค่ายิ่ง เป็นแสงสว่างนำทางปัญญาแก่ผู้คนทุกหมู่เหล่า นอกเหนือจากการเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ เปี่ยมไปด้วยพระบารมีแล้ว ยังทรงเป็นที่เคารพรัก ประดุจพ่อของแผ่นดิน แม้ว่าพระองค์สวรรคตแล้ว แต่ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยตราบนิรันดร์
ที่เด็กๆได้รับชมพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราพระราชสมภพหรือว่าเกิดวันที่เท่าไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราพระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ค่ะ
และพระองค์ก็ยังมีโครงการพระราชดำริอีกมากมายค่ะ รวมถึงได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้กินดีอยู่ดีสุขภาพดีด้วยค่ะ
และในวันนี้นะคะครูก้อยมีคำศัพท์น่ารู้จากหน่วยรัชกาลที่ 9 มาให้ฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะรับฟังกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง
มาพบกับครูก้อยในช่วงคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้ กับครูก้อยค่ะ วันนี้ครูก้อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องในหน่วยราชการที่ 9 ค่ะ เราไปดูคำแรกเลยนะคะคำแรกของเราคือคำว่า king king K I N G king แปลว่า พระราชาค่ะ เด็กๆลองอ่านออกเสียงตามครูก้อยอีกครั้งนะคะ king king K I N G King แปลว่า พระราชาค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูคำที่สองกันค่ะ คำนี้ คำว่า people people P E O P L E people แปลว่า ประชาชนหรือราษฎรค่ะ เด็กๆลองมาอ่านออกเสียงตามครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ people people P E O P L E people แปลว่า ประชาชนหรือราษฎรค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเรียนรู้คำศัพท์แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้านด้วยนะคะ
ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วครูกุ๊กไก่และครูก้อยขอฝากให้เด็กๆดูแลตนเอง ด้วยการสวมเสื้อผ้าหนาๆเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายค่ะ
สำหรับวันนี้ครูก้อยและครูกุ๊กไก่ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ